โดนเพื่อนล้ออะค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกแบบเสียความมั่นใจแล้วก็สร้างปมในใจด้วย โดนทักโดนล้อแบบบ่อยมาก จน ไม่กล้าที่จะแบบ มีความมั่นใจแล้วก็ ไม่มีบุคลิกที่แบบ มั่นใจขึ้นมาเลย เก็บมันมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็คืออยาก มาทำจมูกเพื่อ ลบปมในใจอะค่ะ
วันนี้มาทำจมูกที่คลินิกที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ไม่เคยทำอะไรเลยกับใบหน้าค่ะ ก็มาทำอย่างแรกคือจมูกก่อนค่ะ เป็นเทคนิค semi open กระดูกอ่อนหลังหูค่ะ อยากทำเพราะว่าอยากมีความมั่นใจขึ้นนะคะ แล้วก็อยากที่จะดูดีขึ้นนะคะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาทำกับคุณหมอฮงคะ
เพราะว่าดูในรีวิวมาค่ะ
4, 3, 2, 1, go.
Wow.
สวัสดีค่ะ ชื่อไนท์นะคะทำจมูกครบรอบ1 เดือนค่ะกับคุณหมอฮงค่ะ